โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีในวันสงกรานต์นะครับ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำในเรื่องของการ ให้ AI ช่วยในการแต่งเพลงนะครับ คุณครูอาจจะเบื่อกับการทำสื่อการสอนนะครับ เพื่อจะให้นำเพลงเนี่ยไปประกอบกับสื่อการสอนนะปกติเราจะใช้สื่อการสอนจากใน YouTube ทั้งหมดใช่ไหมครับคราวนี้เราลองเอา ข้อความ นะครับ ไปใส่ในเว็บไซต์เพื่อให้เว็บไซต์ AI นั้นแต่งเป็นเพลงให้เรานะครับ โดยง่ายๆครับ เดี๋ยววันนี้ลองยกตัวอย่างนะครับ ผมเอาวิทยาศาสตร์นะครับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ระบบ สุริยะ solar system ผมก็ไปก๊อปข้อความจาก Google มานะครับ ไปก๊อปข้อความคร่าวๆมา ที่เราจะนำไปแต่งเพลงเองนะครับ วันนี้เราจะมี 2 รูปแบบคือ รูปแบบแรกก็คือไปก๊อปข้อความจากบทความที่ไหนมาก็ได้ วันนี้เราจะทำเพลงวิทยาศาสตร์นะครับในเรื่องของระบบสุริยะ solar system นะครับก่อนอื่นผมก๊อปข้อความก่อนเลย ดูตามๆนั้นนะครับคุณครู ลองมาทำกันดูนะครับ ก๊อปข้อความครับ เสร็จแล้ว เราก็ไปที่เว็บไซต์นี้เลยครับ suno.ai นะครับ เราไปลองทำกันดูนะครับ เราจะก๊อปข้อความเมื่อกี้เนี่ยวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย ผมก็ไป create งานนะครับ แล้วก็แค่นำข้อความของเราเนี่ยไปใส่เฉยๆนะครับ ผมไปกดที่ custom mode ครับ แล้วก็ไปวางได้เลยครับ เอาข้อความของเราไปวางได้เลย โอเค เสร็จแล้วครับคุณครูก็ เลือกจังหวะของคุณครูอยากได้ประมาณไหนครับ จังหวะเพลงเป็นแบบไหนอ่ะผมอยากได้เป็นจังหวะ dance แล้วกันครับ DANCE โอเค ใส่ชื่อเพลงนิดนึงครับ title ชื่อเพลง ระบบ สุริยะ โอเค เอาละ แค่นี้เองครับ คุณครูก็ไปตรงนี้ครับ กด create ได้เลย รอสักครู่นะครับ ข้อความที่เราก๊อปจากGoogle เป็นข้อความ เป็นบทความที่ จะให้นักเรียนนั้นได้ดูได้อ่านตามนะครับ คราวนี้เครื่องก็จะ generate ให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองบอยฟังกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะครับบอกว่าแต่มันดีมากเลย ได้แล้วครับ ตอนนี้ระบบก็จะ generate ให้เราเป็น2เพลงนะครับ ระบบสุริยะตรงนี้ครับ ลองไปฟังเพลงแรกกันครับ ระบบสุริยะนะครับอ่ะโอเค เราไปฟังพร้อมกันครับ โอเครอสักครู่นะครับ นี่เลยตรงนี้เป็นเนื้อเพลงที่ เราก๊อปจาก Google มานะครับ กด play
ระบบสุริยะ ประกอบด้วยดวงอาทิตย์และวัตถุอื่นที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงได้แก่ดาวเคราะห์ให้ดวงกับดวงจันทร์กับด จันทร์ ดวงที่ค้นพบแล้วสู่สถิติดวง
เข้าท่าครับใช้ได้เลย
ดวงจันทร์ดวงที่ค้นพบ แล้วก็ดวงกับวัตถุขนาดเล็กอื่นอีกนับล้านชิ้นซึ่งรวมถึงดาวเคราะห์น้อยที่จะเปิดห่าง11ดาวและดวงระหว่างดาวเคราะห์กับดาวเคราะห์ทั้งหมดแต่อยู่ในระบบสุริยะในลำดับจากใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดออกไปมีดังนี้คือดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน รวมด้วยดาวพุธดาวศุกร์โลกดาว
เห็นไหมครับประมาณนี้เองก็เป็นเพลงที่เราเลือกสรรขึ้นมาเองนะครับให้ AI ให้ suno.ai แต่งเพลงขึ้นมาแล้วคุณครูก็นำเพลงเนี่ยไปเป็นทำสื่อการสอนไปแปะในสื่อการสอนแบบไหนก็ได้นะครับเราก็จะได้เป็นเพลงใหม่ขึ้นมาที่เราสร้างจาก AI ครับลองไปฟังอีกอันหนึ่งครับ
ระบบสุริยะ Solar System ประกอบด้วยดวงอาทิตย์และวัตถุอื่นที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงได้แก่ดาวเคราะห์ให้ดวงกับดวงจันทร์
เข้าท่าครับ โอเคเห็นไหมครับว่าง่ายง่ายมากๆเลยแค่คุณครูไปก๊อปข้อความบทความที่มันสำคัญที่จะให้นักเรียนแล้วก็คุณครูเอาเพลงนี้ไปแปะในสื่อการสอนของเราเองอีกรอบหนึ่งครับคราวนี้วิธีการนำไปใช้ครับกดจุด3จุดตรงนี้ครับ กดจุด3จุดแล้วก็ไปคำว่าดาวน์โหลดครับ โอเค ผมกดไม่ติดเนาะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ถ้าสมมติ เอางี้ขั้นตอนที่2ครับถ้าคุณครูนึกเนื้อเพลงไม่ออก เดี๋ยวเราจะไปให้ Chat GPT แต่งเพลงให้เราขั้นตอนที่2นะครับให้ Chat GPT แต่งเพลงให้เราก่อนอื่น เราก็ไปที่ Chat GPT เลยครับ คุณครูก็ต้องลงเป็น Account ของตัวเองนะครับยกตัวอย่างครับ สมมุติว่า เราจะแต่งเพลงนิทานขึ้นมาเพลงหนึ่งนะครับก็พิมพ์เขาเลยว่าแต่งเพลง แล้วใส่เครื่องหมายโคลอนครับ ผมอยากได้นิทาน กา กับงู โอเคทีนี้เราจะให้ Chat GPT แต่งเนื้อเพลงให้เราครับกดเลยครับ คราวนี้โอเคมาแล้วเต็มเลยครับโอ้โหเยี่ยมเลย Chat GPT ก็จะแต่งเพลงให้เราเรียบร้อยครับ โอ้ยาวมากเลยลองไปอ่านกันครับ ในป่าระห่ำสุดของแดนสุดภูมินิทานเล่าให้ลำเลียงมีกาเล็กบินไปมองโลกและงูน้อยหอมหวานโอเคเป็นประมาณนี้ครับ Chat GPT ก็จะแต่งเพลงให้เราแล้วเราก็ก๊อปข้อความตรงนี้ นะครับก๊อปข้อความใน Chat GPT ไปทำอย่างเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็เข้าไปที่ Suno เหมือนเดิมครับ ไป create หนึ่งรอบ แล้วเราก็ไปลบงานเก่าของเราเมื่อกี้นี้ ก็นำมาวางก็ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกคุณครูก็ลบทั้งหมดเลยเมื่อกี้ เราจะทำเพลงที่2แล้วเนาะ ลบทิ้ง คุณครูก็วาง อ่ะคราวนี้เราจะทำเพลงนิทานนะครับ แต่เราจะทำเป็นจังหวะ เป็นเพลง แดนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เป็นเพลงแดน เพลงนิทาน ก็ลองใส่ไปครับว่าเพลงนิทานครับ เพลงนิทาน ลองดูนะครับว่าเครื่องจะ generate ให้เราเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่คือการ ไปให้ Chat GPT แต่งเนื้อเพลงให้เรา แล้วเราไปก๊อปข้อความเอามาใส่ใน suno.ai นะครับ เครื่องตอนนี้เครื่องก็ generate ให้เราแล้วนะครับ เอา คอนทางโร โอเค ผมลืมเปลี่ยนชื่อ โอเค ลองไปฟังกันครับ ลองไปฟังตอนนี้ผมลืมเปลี่ยนชื่อเนาะ อันนี้
ในป่าราหำสุดเขาแดงสุดภูมีนิทา
อันนี้เป็นเพลงนิทานนะครับ
น เล่าเล่าในรำลือ มีกาเล็กบินไปมองโลก
โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ การแต่งเพลงด้วย suno.ai มี 2 วิธีครับ คือคัดลอกข้อความจากบทความใน Google จากที่ไหนก็ได้ครับ และเอาข้อความนั้นนะมาวางไว้ใน Suno หรือวิธีที่2ครับ ถ้าเรา อยากให้แต่งเพลงขึ้นมาใหม่เลยไปที่ Chat GPT ไปพิมพ์ว่าแต่งเพลงโคลอน แล้วก็ใส่ข้อความที่เราอยากให้ Chat GPT นั้นแต่งเพลงครับ แค่นี้คุณครูก็สามารถไปทำสื่อการสอนโดยเป็นสื่อใหม่ที่คุณครูสร้างขึ้นมาเองครับ โอเคครับ ลองไปทำกันดูนะครับ แนะนำครับวิธีการแต่งเพลงโดยการใช้ AI ครับ suno.ai บวกกับใช้ Chat GPT ในการแต่งเพลงครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีวันหยุดครับ เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับ